สวัสดีครับ คุณผู้ชมหน้าตาดีทุกคน สวัสดีครับสุดหล่อทุกคน สวัสดีครับสุดสวยทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของโค้ชครับ ผมชื่อโค้ชนะครับ ก็มาเจอกันวันนี้วันที่ 4 เมษายน 2563 April 4 2020 นะครับ ก็จะเห็นนาฬิกาข้างหลัง ตามเดี๋ยวจะลงชื่อเรื่องว่า รักกินมาม่ายามดึก <laughs> เพราะว่าตีหนึ่งแล้วที่เท็กซัส Houston Texas ตีหนึ่งแล้ว นอนไม่หลับหิวก็เลยมากิน อันนี้คือมาม่าจากประเทศไทยนะครับ กินยี่ห้อวันนี้กินยี่ห้อนี้มีหลายยี่ห้ออยู่ มีหลายแบบอยู่ วันนี้กินยี่ห้อนี้มาม่าจากประเทศไทย เราจะให้เห็นเลยว่า Product of Thailand นะครับ เนี่ยข้างล่าง เห็นไหมครับ Product of Thailand เพราะว่าซื้อมาหลาย หลายเขาเรียกว่าหลายห่อหลายซอง เราก็กินยี่ห้อนี้ Product of Thailand นะครับ เราเป็นคนไทยแล้วก็กินของไทยนะครับ มาอยู่อเมริกาแล้วก็กินของไทยนะครับ เพราะไปไหนเราก็ไม่ลืมของไทยมาม่ายี่ห้อนี้เขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรนะ เอ้ยรสชาติอะไรวะโทษนะครับ พูดไม่เพราะอะไรวะว่าสั้น ก็ Oriental Style Instant Noodle อะไรเนี่ย รู้สึกว่า Authentic Thai Taste เดี๋ยว Authentic Thai Taste ยี่ห้ออ่ะเนี่ยเขาเขียนว่า Authentic Thai Taste นะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาเขียน คือหมายความว่ารสชาติดั้งเดิมของไทยเลย เพราะฉะนั้นปุ๊บก็โด่งดังมากมาม่าที่นี่ ตอนนี้เราก็แอนแอนแอนเราจะโชว์เรากินมีน้ำด้วยเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีผักหอมป้อม เห็นไหมครับ ผักหอมป้อม ส่องไฟให้ดูก่อน เพราะผักหอมป้อมแล้วกินกับมาม่าใส่ไปแล้ว อะไรอยู่ข้างในเอ่ยอุ้ยผัก ใบผักเอาออก แอนแอนแอนชบเห็นไหมครับ อะไรเอ่ย อันนี้คือมาม่ายามดึกมันก็จะมืดหน่อยนะครับ นี่ไงจะใส่ไข่ด้วยใส่ผักด้วย เพราะฉะนั้นปุ๊บมีทั้งไข่มีทั้งผักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บจะพยายามกินให้ครบ5หมู่คุณผู้ชมเหมือนกันนะครับ มากินด้วยกันนะครับ เริ่มละ หิว หน้าโทรมมากวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนนอนน้อยมากนอนก็ยังไม่ได้นอนเลยแล้วเมื่อคืนอยู่สว่างไปบ้านเพื่อน ก็เลยนอนดึก อยู่กับเพื่อนสองคนคุยกันจนสอดแจ้งแล้วก็คุยกับเพื่อนที่เมืองไทยด้วยอันยะอันแยะอันยุอันยะมาเด้อกินมาม่ายามดึกคนเดียว ตะมุตะมิกรุบกรุบกริบกริบคนเดียว อร่อยไม่กินนานแล้ว มาเลยครับกินด้วยกัน อร่อยมาก สถานการณ์ Covid-19 นะครับ แล้วก็ตุนมาม่าตุนไว้เป็นลังเลย 2-3 ลังหรือมั้งมาเฉพาะมาม่า ข้าวสารก็ ตุนไว้อยู่หลายห่ออยู่ ข้าวสารจ้าข้าวสารเหนียวตุนไว้หมดเลย มานะครับกินด้วยกันอร่อยมาก ว่า อร่อย กินผักให้เยอะก่อนนอน ผักเหนียว หรือเถากับจัก เฒ่าแล้วก็แขวก็บ่ดี ยำยังแข็งๆนี่ก็เจ็บเหงือก ไม่ใช่รายการกินไปจมไปเด้อ อยู่คนเดียวไม่จะคุยกับใครก็จมกับกล้องนี่แหละ นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณนะครับ อย่าลืมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้โค้กด้วยครับ ก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ใครชมก็ให้หล่อขึ้นรวยขึ้น นะครับ ใครชมคลิปของโค้กก็คือขอให้หล่อขึ้นรวยขึ้น ขอให้สวยขึ้นรวยขึ้น เฮงๆหมานๆปราศจากโรคภัยโควิดนะครับ เชื่อผม ยิ่งใครดูจนจบนะยิ่งเฮงยิ่งสวย เชื่อผมสิ แล้วก็อย่าลืมเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อกันนะครับ พอดีมันจะครบ 40 เพราะว่าโทรศัพท์ผมมัน record ได้ครั้งละ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ มือใหม่หัดเห็ดหัดทำวิดีโอ YouTube อยากทำเหมือนเป็นเหมือนเด็กๆนะ โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชมหน้าตาดีทุกคน คุณผู้ชมที่หน้าตาดีทุกคน ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ Good night.